สำหรับรถกระบะมหาชนคันนี้มาแนวโหลดเตี้ยคือ Isuzu TFR ที่เป็นแบบ สี่ ประตู double cab นะครับ โหลดจัดทรงหล่อๆ สภาพดีนะ รายละเอียดที่ให้มาแต่งครบทุกอย่างมาสายหล่อสายรถบ้านครับ ไม่ได้มาสายซิ่งหรอกการใส่ล้อโหลดจัดทรงนิดหน่อยก็เพื่อให้มันดูดีนะ ดูมีเสน่ห์นะครับ แต่ไม่ได้ทำอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงจนดูรุนแรงนะฮะ คันนี้ ทีเด็ดมันนะ เดี๋ยวบอกก่อนสมัยที่มันออกใหม่ๆเนี่ยตัวนี้เนี่ย ยุคนี้เป็นยุคที่ Isuzu เขายังไม่ได้ ปรับรถเป็น station wagon เป็นของตัวเองผลิตเองไม่ใช่เขายังใช้ซัพพลายเออร์ข้างนอก ทำให้อยู่ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเจ้านี้คือใครคุ้นๆอยู่แต่ไม่มั่นใจก็เลยไม่ได้พูดอะไรนะครับคันนี้สังเกตประตูหลังเห็นไหมครับ มี cab ด้วยมี cab ด้วยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ถือว่า รุ่น สี่ ประตูมี cab เป็นรถที่หายากมากนะครับ หายากมากมาก สมัยที่มันออกมาใหม่ๆ ผมและเชื่อว่าหลายๆคนในยุคนั้นมองว่ามันแปลก มันตลกว่ะ รถกระบะสี่ประตูเออแล้วยุคนั้นเขารู้สึกเหมือนเขาจะยังไม่มีกฎหมายควบคุมนะว่า กระบะแคปกว้างได้สูงสุดเท่าไหร่ ถ้าเกินจากนี้ต้องเป็นสี่ประตูนะ แล้วก็สี่ประตูยุคนี้เห็นไหมครับสี่ประตูจะไม่มีแคปแล้ว เพราะว่า <laughs> รู้สึกกฎหมายมันจะควบคุมเอาไว้นะ ก็ให้สูงสุดได้เท่านั้น ไม่งั้นรถมิติรถมันจะยาวเกินไป อ่านี่เห็นไหมครับ ดูคันนี้ครับ เห็นไหม เป็นกระบะแคป ที่สี่ประตูด้วยคุณคิดดู <coughs> นี่มันระดับรถ luxury เลยนะ ถ้าเป็นรถเก๋งซีดานนะ <laughs> เป็นแคมรี่เลยนะ เป็นแอคคอร์ดเลยนะ เบาะ คนนั่งแถวสองสามารถปรับเอนนอนได้นะโอ้ปัจจุบันนี้ถือว่าหายากมากๆนะครับ รถแบบนี้นะ แล้วมันทำให้รถมีเอกลักษณ์ แล้วมันต่อมาจากโรงงานไงนะถึงแม้จะเป็นโรงงานซัพพลายเออร์นะ แต่มันต่อมาให้ไม่ได้มาดัดแปลงเองข้างนอกนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง หายากสมควรมาก ถ้าซื้อหามาในราคาที่เท่ากับ TFR ปกติ คันนี้จะมีเสน่ห์มากๆนะครับ จะบอกให้เลย มีเสน่ห์มากๆ ดูคุณดูโอ้พระเจ้าช่วย ดิเบาะหลังปรับเอนนอน โหลดจัดทรงกำลังดีไม่ซิ่ง รถอย่างนี้อยู่กันอีกนานครับ อยู่กันอีกนานแหมใส่ป้ายแดงด้วยตกใจหมดเลยนะครับ ส่วนสภาพสีสภาพอะไรก็มีริ้วรอยบ้างข้างหลังเนี่ยก็เห็นชัดเขาก็ไม่ได้ปกปิดนะ อ่าไม่มีไม่มีแม็ก liner ช่างหัวมันเถอะ <laughs> แต่ถ้ามีมามันก็ดีไง สภาพกำลังดี เดี๋ยวเห็นราคาแล้วคุณจะรู้สึกว่าฟังผมอธิบายไปแล้วคุณจะรู้สึกว่ารถกระบะคันนี้เฮ้ยมันน่าสนใจว่ะ เดินทางกันไปทั้งครอบครัวนั่งหลังไม่ต้องกังวลเมื่อยหลังสังเกตไหมรถกระบะสี่ประตูหลังตั้งมากเลย เอนหลังทีปวดเลยนะครับ อันนี้เอนได้เลยนะครับ เอนนอนได้เลย สบายใจมากๆนะฮะคันนี้เดี๋ยวเราไปชมราคากันแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าสนใจมากเว้ยคันนี้อ่าเดี๋ยวนะครับ นี่สังเกตราคากัน ที เอฟ อ่าเราเรียก ที เอฟ เอฟ อ่ะเออผมไม่รู้นะ ประมาณนั้นดูราคาครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทกับรถทรงนี้ บอดี้นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับ ยิ่งหายากขึ้นทุกวัน ไม่แพงเลย ราคาปกติ ที เอฟ อาร์ ก็แถวนี้อยู่แล้ว เจอคันนี้เข้าไป ถ้า get idea ผมกระโดดใส่ไปเลยครับ คันนี้โอเคอยู่แล้ว เครื่องดีเซลไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ แล้วกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้เลย รถดีๆ แบบนี้มีมาเรื่อยๆครับ